โอ้ยมาเบิ่งนางแบบข่อยแน่เอ้ย ยกยกขาขึ้นเล็กน้อยแน่นางแบบ
ไปถ่ายแบบแล้ว
ถ่ายแบบถ่ายแบบได้ลูกเอาถ่ายแบบถ่ายแบบนั่นนั่นเขามุมนั่นมุมนั่นมุมนั่นเขามุมเขามุม เออเขามุมเขามุม เอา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 ยกขาขึ้นอ่าน่ารักอ่าน่ารักอ่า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 ยกแขนขึ้นด้วยยกแขนขึ้นด้วย เออเออนั่งนั่งเอ้ยนั่งนั่ง เอ้ยนั่งนั่งนั่ง
ยัง
เออ
ขึ้นแล้ว
มัมมัม อืมอะไรนะ ที่ไหนเอ้ยจวย
เขาเดินแบบอยู่
จวย จวย โอ้ยจวยโอ้ยกินเอง ผู้ใด โอ้โห มัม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 กินมัม
มัม
โอ้
อาบน้ำรอเลยจะไปเที่ยวไหนวันนี้
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อหรอกไม่ได้
กันนั่นกัน
เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
มัมมัม มัม
ว่าอาบน้ำแล้วเขาจะนอนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
อาบเรียบร้อยแล้วจ้า
กินข้าวเสร็จนี่ก็จะนอนแล้วค่ะ
ยุกะ
ยกกา
มัมมัม
เจ้าอยู่ใส่แล้วนี่
สุสารคามผุนแม่
ราคามันได้แต่มาบ่เสียดอก
เออ สารคามผุนแม่ เออนั่นล่ะ ห่างเขาว่าเปิดอะไรเงี้ยมันคืนน่ะนะ นั่นล่ะ
ถึงสิพาไปก็สิพาไปดึกแท้
อยากกินตัวนี้ไหม เขาตัวนี้ โอ้ โอ้โอ้ยได้โอกาส เดี๋ยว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 อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ว้าย อิ่มแล้วอิ่มแล้วพวกเจ้าสิเรียนน้องข่อยข่อยหูอยู่ เจ้าสิเรียนน้องข่อยข่อยหูอยู่ ข่อยหูอยู่ว่าเจ้าสิเรียนน้องข่อย เจ้าสิเรียนมึงเจ้าสิเรียนข่อยหูแล้ว ข่อยรู้ทันเจ้าแล้วซุมื้อนี้เจ้าบ่ต้องว่า ท้าดอก อืม
พี่พลอยอย่าไปเล่นขยะลูก ไม่เอาค่ะ ไม่ไม่เปิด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 มัน